สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับให้เราเปิดตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าขาโต๊ะเนี่ยมันจะทื่อไปนิดนึงนะครับ จะดึงมาเป็นแท่งๆตรงๆลักษณะแบบนี้นะฮะ ต่อมานะครับ สมมติว่าเราต้องการให้ขาโต๊ะเนี่ยมีลักษณะที่เป็นทรงเรียวนะครับ ทรงเรียวคล้ายๆว่า ตรงนี้จะโตปลายก็จะเล็กลงทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักศึกษาใช้ลูกศรสีดำคลิกพื้นผิวนะฮะคลิกพื้นผิวงานที่เราต้องการจะทำก่อนนะครับ สมมติว่าเราต้องการให้ปลายเนี่ยมันเรียวลงก็ใช้ลูกศรสีดำคลิกพื้นผิวตรงนี้ปุ๊บมันจะขึ้นเม็ดไข่ปลา นะ หลังจากนั้นให้เราไปใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ เครื่องมือตัวนี้มีชื่อคำว่าสเกล นะครับ
เครื่องมือ move ก็เป็นเครื่องมือที่เป็นรูปลูกศรนะฮะชี้ขึ้นลงชี้ซ้ายขวาตัดกันอยู่นะฮะ
เครื่องมือตัวนี้ครับเครื่องมือตัวนี้เครื่องมือ
เนี่ยพอดีผมขึ้นเครื่องมือช้านิดว่า
move มันอยู่ในเครื่องมือ move นะฮะอาจารย์
ครับ
โอเค สมมติว่าเราเจอเครื่องมือสเกลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยให้เอาเครื่องมือเวลาเรา คลิกเครื่องมือสเกลปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ จะมีจุดเขียวๆขึ้นรอบๆอย่างนี้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ ได้ไหมเอ่ย
พยายามบิดใช่ไหมฮะพยายามบิดหน้างานเข้าหาตัวเองให้ได้วงกลมที่ชัดที่สุดนะ
เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะมีเทคนิคนิดนึงครับ เราอย่าบิดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอาเอียงนิดนึงนะฮะ เราจะได้เห็น shape นะครับ ถ้าเกิดเราบิดหันหน้าเลยปุ๊บเนี่ย เราจะไม่เห็น shape ด้านข้างนะครับ บิดพอประมาณนะครับ อยู่ประมาณ ขนาดนี้ครับผม นะต่อนะครับ ให้ใช้เครื่องมือสเกลนะครับ พอเราคลิกสเกลปุ๊บมันจะขึ้นกรอบลักษณะแบบนี้นะครับ ให้นักศึกษาใช้เมาส์นะครับ ไปไว้ที่มุมนะฮะ ไปไว้ที่มุมมันก็ขึ้นเป็นลักษณะสีแดงๆลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เราคลิกค้างนะครับ แล้วเราสามารถ ยืดหดอย่างนี้ได้ เห็นไหมฮะ ยืดหดได้ เราต้องการให้ขาบานออกหรือว่าเรียวเล็กลงเราสามารถยืดหดได้ นะฮะ แต่การยืดหดเนี่ยฮะมันจะอิงจากมุมฝั่งตรงข้ามเป็นแนวแกนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการรักษาสเกลให้ใช้จากจุดศูนย์กลางนะครับ ให้เรากด control ช่วยนะครับเนี่ยถ้า control ช่วยปุ๊บไอจุดสีแดงจะมาอยู่กึ่งกลางขาโต๊ะเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยมันก็จะบีบสมมาตรนะครับ แต่ถ้าเราไม่กด control เนี่ยจุดสีแดงจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ มันจะอิงจากจุดนั้นเป็น center นะครับ เห็นไหมฮะขาก็จะเบี้ยวไปเบี้ยวมามาอิงจากจุดนั้น center ก็กลับไป ที่ลูกศรสีดำใหม่นะครับ เลือกขาต่อไปนะฮะ ก็ใช้เครื่องมือสเกลเหมือนเดิมนะครับ กด control ค้างไว้นะครับ เราก็สามารถจะ ย่อขาลงมาได้
ทุกครั้งนะฮะที่เราเวลาเราวาดสี่เหลี่ยมนะฮะ เราวาดสี่เหลี่ยมโดยปกติเนี่ยนะถ้าเราวาดสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจากจุดไหนไปก็ตาม นะครับจากจุดไหนไปก็ตามเนี่ยนะมันก็จะ เป็นการเริ่มต้นสี่เหลี่ยมจากมุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่งถูกไหมฮะเพราะถ้าเราจากจุดศูนย์กลางตรงนี้ไปยัง ขอบด้านใดก็ตามมันก็จะได้ทรงสี่เหลี่ยมทรงนี้ มันมีสี่เหลี่ยมอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะคือกำหนดจุดศูนย์กลางของสี่เหลี่ยมคือกด Ctrl 1ครั้งฮะ พอกด Ctrl 1ครั้งนะฮะ มันจะเป็นการวาดสี่เหลี่ยมจากจุดศูนย์กลาง ดังนั้นครั้งที่แล้วที่ท่านอาจารย์นิดบอกนะว่าการสร้างแจกันแล้วต้องการแจกันเป็นออกแนวมุมสี่เหลี่ยมจากตรงกลางตรงนี้มันจะสมมาตรเลยนะฮะก็กด Ctrl สลับฮะเนี่ยระหว่างเราคลิกซ้ายค้างไว้นะฮะเราก็สามารถกด Ctrl สลับได้ว่าจะให้มันจุดที่เราเริ่มต้นเนี่ยเป็นจุดขอบหรือจุดศูนย์กลางจุดขอบจุดศูนย์กลางเนี่ยก็แค่ กด Ctrl อย่างเดียวนะฮะมันก็จะเริ่มต้นจุดอย่างนี้เลยนะ
หลังจากนั้นนะครับนักศึกษาจะเห็นว่า ขาโต๊ะเครื่องแป้งเราเนี่ย มันจะเป็นลักษณะ แนวตั้งฉาก กับพื้นใช่ไหมฮะเหยียบตรงมาเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเสริมความสวยงามนิดนึงเราต้องการให้ขามันแปะออกด้านข้างนะครับทำยังไงนะฮะ อันดับแรกนะครับให้ใช้ลูกศรสีดำคลิกพื้นผิวเหมือนเดิมนะครับ คลิกพื้นผิวเหมือนเดิม พอเราคลิกพื้นผิวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้เราใช้เครื่องมือ move นะครับในชั่วโมงที่แล้วสอนไปแล้วนะครับที่มีลูกศรสี่ทิศทางนะครับให้ใช้เครื่องมือ move เอามาไว้บริเวณด้านที่เราต้องการดึงสมมติว่าผมต้องการดึงออกด้านขวาเราก็เอาเครื่องมือ move มาไว้ตรงด้านขวานะครับให้เราคลิกค้างนะครับแล้วเราก็จะดึงออกไปได้เห็นไหมฮะ ดึง กลับไปลูกศรสีดำใหม่นะครับเลือกพื้นผิวใหม่แล้วก็ใช้เครื่องมือ move ดึงออกไป นะครับกลับไปลูกศรสีดำใหม่เลือกพื้นผิวใช้เครื่องมือ move ฮะดึงออกไปถ้าใครต้องการเอ็นมาข้างหน้าก็ดึงมาฝั่งนี้นะครับ คือการลักษณะที่เราสร้างงานลักษณะแบบนี้นะครับเป็นการหัดใช้เครื่องมือเบื้องต้นนะครับ ว่าเครื่องมือชิ้นไหนทำงานอะไรแบบไหนยังไงนะครับเราจะเห็นว่าโซฟาหรือว่า เฟอร์นิเจอร์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ทราบขนาดเลยนะฮะแล้วก็ในการดึงขาแต่ละครั้งเนี่ยสี่ขาผมว่าไม่มีใครสร้างขาที่มันเท่ากันได้เป๊ะนะครับฉะนั้นมันจะมีหลักการนะครับหลักการสมมุติว่าขอทวนนะครับ <coughs> เราใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมในการสร้างปกติที่เรา สร้างกันให้เราคลิกค้างลากมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ปล่อยนะครับ อย่างนี้ใช่ไหมฮะตอนนี้ขนาดมันเป็นขนาดที่เรากะด้วยสายตานะครับมันเป็นขนาดที่เรากะด้วยสายตา ต่อไปนี้เราจะสร้างขนาดที่มีขนาดเท่าของจริงนะครับเดี๋ยวผม delete ทิ้งไปก่อนนะครับอันดับแรกใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับให้เราคลิกจุดกึ่งกลางลากมาปกตินะครับปล่อย นะครับปล่อยปุ๊บเนี่ย ตัวเลขมันจะโชว์ด้านล่างขวานะฮะเห็นไหมฮะจะมีตัวเลขโชว์อยู่ว่าขนาดเท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงขนาดอย่างเช่นผมต้องการความกว้างอยู่ที่1.50 เมตรแล้วกันผมก็พิมพ์150นะครับ150คูณ1เมตรเครื่องหมายคูณให้เราใช้คอมมาแทนนะครับก็พิมพ์150คอมมา100ตอนนี้ผมพิมพ์150คอมมา100นะครับกด enter มันก็ได้ขนาดเท่าของจริงมาละ สมมติว่าผมต้องการความสูงอยู่ที่50เซนนะครับผมใช้เครื่องมือ push pull เอาไว้บริเวณผิวคลิกค้างดึงขึ้นมาปกตินะครับปล่อยเมาส์แล้วพิมพ์50 enter ขนาดชิ้นงานตอนนี้มันก็คือเมตร50 1 เมตรสูงอยู่50
หน่วยวัดมันก็จะไปตามการ create project ของน้องๆแต่ละครั้งนะฮะ เป็นเซนติเมตร เป็นเมตร เป็น
เมื่อกี้เราคาเครื่องมือที่มีชื่อว่า dimension ใช่ไหมนักศึกษาคลิกเครื่องมือที่มีชื่อ dimension นะครับ เอามาคลิกมุมใดมุมหนึ่งนะครับสมมติว่าผมคลิกจากมุมนี้แล้วกันดูนะครับผมคลิกจุดที่1ปล่อยเมาส์นะครับวิ่งมาหาจุดที่2คลิกนะครับแล้วดึงมาฝั่งนี้เห็นไหมครับมันจะมีตัวเลขแจ้งให้เราว่าเท่าไหร่ฮะ150ถ้าเราคลิกจากมุมนี้มาหามุมนี้นะครับดึงออกด้านข้างเห็นไหมฮะ100ตามที่เราพิมพ์เลย คลิกจากตรงนี้มาหาตรงนี้ดึงออกด้านข้างเห็นไหมครับ50เซนก็จะเป็น dimension ก็จะบอกขนาดตามที่เราพิมพ์เลขไปเมื่อกี้ มันก็เป็นขนาดที่แท้จริงฉะนั้นการทำงานอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าการใช้เครื่องมือ move หรือว่าเครื่องมือสเกลนะครับอย่างเช่นนักศึกษาทำขาโต๊ะเครื่องแป้งเมื่อกี้บางคนบีบมาไม่เท่ากันนะครับบางคนบีบขานี่เล็กขานี่ใหญ่เป็นโปลิโอนะครับถ้าเราต้องการให้ขามันเท่ากันพิมพ์ตัวเลข enter นะครับมันจะเท่ากันหมดเลยการที่เราระบุขนาดอย่างเช่นเมื่อกี้เราทำขาโต๊ะถูกไหมเราทำขาโต๊ะปุ๊บ ขาโต๊ะมีทั้งหมด4ขาสมมติว่าหนูดึงแบบ freehand เนี่ยขาหนึ่งสั้นขาหนึ่งจะยาวถูกไหม ฮะสมมติว่าถ้าเราต้องการสร้างขนาดให้ขามันเท่ากันเนี่ย เวลาเราดึงขายืดออกมาเนี่ยให้เราพิมพ์ตัวเลขแล้ว enter ผมยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ตัวนี้นะครับผมลบ dimension ออกก่อนเนาะ ยกตัวอย่างนะครับหนูดูนะครับ ผมคลิกไปด้านล่างนะครับ สมมติว่าผมต้องการทำขาโต๊ะเครื่องแป้งนะครับสมมุตินะดูนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีทำลักษณะแบบนี้ก่อนครับหรือว่าผมต้องการห่าง10เซนเนี้ยดูนะฮะผมคลิกจากจุดที่1มาหาจุดที่2คลิกนะฮะผมต้องการ10เซนผมพิมพ์10 enter นะฮะมันจะจุดสีเขียวมันจะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่ง10เซนทีนี้มันจะเท่ากันละ เห็นไหมฮะแล้วก็ขีดเส้นก่อน ฝั่งนี้เราต้องการห่างมา10เซน พิมพ์10 enter เห็นไหมฮะจุดสีเขียวมันจะเด้งมา10เซนฉะนั้นฝั่งซ้ายฝั่งขวามันจะเท่ากันเลย นะครับตรงนี้ผมขึ้นมา10เซน ก็พิมพ์10 enter แต่จริงๆเราไม่ต้องพิมพ์ทุกครั้งครับ มันจะมีความจำสั้นๆนะครับเราพิมพ์ลักษณะอย่างเงี้ยโปรแกรมมันจะรู้ว่าแล้วละว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณต้องการ10เซนแน่นอนฉะนั้นเราคลิกจุดที่1หาจุดที่2ปุ๊บมันจะขึ้นเม็ดสีแดงโดยอัตโนมัติเลย นะครับมันจะขึ้นเม็ดสีแดงโดยอัตโนมัติเลยมันจะเดาให้เราเลยอ๋อรู้ละอีกฝั่งหนึ่งคุณต้อง10เซนเท่ากันลักษณะแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยไอ้มุมสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยเห็นไหมครับว่าผมต้องการสร้างขาเก้าอี้ผมก็ใช้เดี๋ยวดูนะผมใช้กลมๆเนี่ยคลิกดึงขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้ปล่อยผมต้องการ15เซนผมพิมพ์15 enter เฮ้ยเยอะเกิน 7.5 เป็นรัศมีนะครับ 7.5 enter เห็นไหมครับ อีกฝั่งนี้ผมต้องการเท่ากัน คลิกนะครับคลิกแล้วปล่อยเมาส์เลยนะครับพิมพ์ 7.5 enter ทีนี้ขาสองขามันจะเท่ากันหมดเลยนะหลังจากนั้นก็ใช้ยางลบลบออกเห็นไหมครับจากชั่วโมงที่แล้วเนี่ยการวาดของเราจะวาดแบบ freehand ใช่ไหมฮะเรากะเอาว่าขาควรจะอยู่ตรงนี้นะ ลักษณะนั้นนะครับแต่นี่มันจะเท่ากันหมดเลย มันมีนี่ติดมาด้วยลบออกไปก่อน
ลบให้เหลือแต่กลมๆอย่างเดียวเลยนะฮะ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมต้องลบก่อนถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นเส้นมาลักษณะเมื่อกี้ครับ
ขาแนวมันจะไม่ตรงกัน
ลบก่อน
นะฮะ
ชั่วโมงที่แล้วเราดึงแบบ freehand ใช่ไหมฮะดึงแบบนี้แบบนี้ถามว่าเท่ากันไหมเราก็ไม่รู้นะฮะสั้นมั่งยาวมั่งลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราต้องการให้มันยาวเท่ากันเป๊ะเลยเนี่ยใช้เครื่องมือ move ดึงมาเท่าไหร่ก็ได้ปล่อยเมาส์นะครับเราต้องการเท่าไหร่พิมพ์ตัวเลขเท่านั้นเราต้องการขายาวอยู่ที่60เซนแล้วพิมพ์60 enter ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับดึงออกมาเท่าไหร่ก็ได้นิดเดียวก็ได้ปล่อยเมาส์เลยนะครับดึงแล้วปล่อยเมาส์ทันทีเลยแล้วพิมพ์60 enter ทีเนี้ยขามันจะเท่ากันเป๊ะเลยเห็นไหมก็คือเราดึงขึ้นมา60เห็นไหมมันจะเท่ากันถ้าเราดึง freehand เราจะไม่รู้ละว่าขาหนึ่งยาวเท่าไหร่ขาหนึ่งยาวเท่าไหร่ลบขาก่อนมาทำโซฟากันนะครับอันนี้ผมแค่ทวนคร่าวๆเฉยๆโอเคกลับมาเป็นลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับอ้าวตอนเราจะมาทำโซฟากันนะครับสมมุติว่าผมจะทำเท้าแขนเนี่ย จะทำเท้าแขนอยู่ที่30 เซนนะครับเท้าแขนจะทำอยู่ที่30 เซนให้เราใช้เครื่องมือดินสอ นะฮะเครื่องมือดินสอมีชื่อคำว่าลายนะครับให้เราคลิกจุดที่1นะครับ ลากมาตรงคลิกจุดที่1ก่อนนะครับปล่อยเมาส์ลากมาตรงๆนะครับเท่าคลิกลากมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วคลิกครั้งหนึ่งนะครับคลิกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราต้องการ30 เซนเราพิมพ์เลข30แล้วก็ enter ปุ๊บมันจะตีกลับมาเอาใหม่นะครับคลิกจุดที่1ลากมาเท่าไหร่ก็ได้แล้วคลิกนะครับแล้วพิมพ์30 enter นะครับมันก็จะจุดเขียวๆมันจะตีมันอยู่ที่30เห็นไหมฮะ หลังจากนั้นให้เราขีดเส้นนะครับขีดเส้นตามแนวแกนนะครับเป็นสีเขียวนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับคลิกจุดที่1ปล่อยเมาส์นะครับลากมาตรงไหนก็ได้แล้วคลิก1ครั้ง แล้วพิมพ์30 enter นะฮะจุดเขียวๆก็จะวิ่งมาตำแหน่ง30เซนนะครับ แล้วก็คลิกลากมาลักษณะแบบนี้ ต่อมาเราสร้างเส้นหลังเหมือนกันครับให้คลิกจุดนี้นะครับ ลากมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับคลิก1ครั้งพิมพ์เลข30 enter แล้วก็ขีดเส้นให้เป็นลักษณะแบบนี้พอได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้เราใช้ยางลบนะครับลบเส้นนี้ออกนะครับ ทันไหมครับยางลบลบเส้นนี้ออกให้เหมือนลักษณะโซฟานะครับ พอเราลบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราใช้เครื่องมือ push pull ดันตรงกลางลงนะครับให้เหมือนโซฟานะครับดันไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับดันไปเท่าไหร่ก็ได้ปล่อยสมมติว่าผมต้องการอยู่ที่30เท่ากันก็ได้30แล้วก็ enter สมมติว่าเราสร้างชิ้นงานไปแล้วเนี่ยนะฮะสร้างชิ้นงานไปแล้ว เรามองดูลักษณะว่าเอ๊ะมันยังไม่ได้อัตราส่วนนะฮะอย่างเช่นเท้าแขนเนี่ยมันหนาเกินนะฮะในความเป็นจริงเท้าแขนต้องเล็กกว่านี้หน่อยอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมาแก้ไขซ้ำได้อีกนะครับอย่างเช่นตรงเมื่อกี้นะครับตรงนี้มัน30เซนใช่ไหมเราดูแล้วมันเทอะทะเกินเราต้องการสัก20เซนนะครับสาท่านไหนที่มันยังไม่ได้ลบ dimension ลบออกก่อนนะครับแล้วจะมีเส้นที่คาอยู่บริเวณผิวงานตรงนี้ลบออกก่อนนะครับสมมติว่าตรงนี้เราต้องการแก้ไขละว่าเท้าแขนเนี่ยมันอ้วนเกินเราต้องการบีบลงก็ใช้เครื่องมือ push pull ปกตินะครับ คลิกดันไปปกตินะครับสมมติว่าเราต้องการลงสัก10เซนก็พิมพ์10 enter นะครับฝั่งนี้ด้วยดันเข้าไปพิมพ์10 enter ก็คือลงไปฝั่งละ10เซนนะฮะแล้วก็หมุนมาฝั่งนี้ ดันไปพิมพ์10แล้วเราก็มองว่าเอ้ยมันเป็นใกล้เคียงกับโซฟาหรือยังสมมติว่าลักษณะโซฟาของเราเนี่ยมันจะดูมันเหมือนเก้าอี้ปูนนะครับมันก็จะดูแข็งทื่อๆไปหน่อยนึงมันจะไม่ใช่โซฟาพวกงานฟองน้ำนะครับ เราจะทำยังไงให้มันดูเหมือนลักษณะมีความ smooth นิดนึงนะครับก็ ลบมุมนะครับลบมุมวิธีลบมุมนะครับนักศึกษาดูนะครับอันดับแรกก็คลิกมาหรือว่าคลิกรูปหน้าบ้านก่อนก็ได้ครับรูปหน้าบ้านรูปหน้าบ้านมันคือหันฝั่งนี้เข้ามาเลยนะครับเราจะต่อไปเนี้ยเราจะทำการลบมุมมันนะครับลบมุมมันอันดับแรกนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือดินสอทำแค่ข้างเดียว นะฮะก็คือวัดมา6เซน6เซนนะครับจากมุมนี้มา6เซนมุมนี้ลงมาข้างล่าง6เซนมุมนี้มานี่6เซนมุมนี้6เซน
ทำฝั่งเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยว
ฝั่งเดียว
มันจะมีวิธีการทำให้ฝั่งเดียวเนี่ยแล้วมัน วิ่งรอบขอบโซฟาเลยแต่วิธีการเริ่มต้นทำขอบมนนะฮะก็ด้วยการบั้งฮะบั้งขอบเป็น6เซน6เซน6เซนก่อนนะฮะ
เหตุผลที่เราทำตีตารางเพราะอะไรเพราะเราต้องการให้ช่องนี้เท่ากับช่องนี้นะครับจริงๆตารางเราไม่ต้องตีก็ได้ครับ ตารางเราไม่ต้องตีก็ได้แต่เราทำออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราทำ freehand ใช่ไหมฮะไอ้มุมโค้งด้านนอกกับมุมโค้งด้านในเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเหตุผลที่ผมทำตารางไว้เพื่อให้ช่องตรงเนี้ยไอ้สองช่องมันเท่ากันโอเคสมมติว่าเราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยให้เราไปใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือตัวที่มีชื่อคำว่า
Two Point Arc
ให้มาคลิกจุดนี้นะครับจุดมุมทะแยงตรงนี้นะครับแล้ววิ่งมาหามุมทะแยงตรงนี้นะครับ คลิกแล้วก็ขยับเมาส์มาไว้ตรงกลางเหมือนที่เราทำโต๊ะเครื่องแป้งนะครับแล้วก็ดันตรงกลางขึ้นลักษณะแบบนี้แล้วก็คลิก นะฮะสองฝั่งเหมือนกันเลยนะครับ ที่เราทำกรอบสี่เหลี่ยมไปเพื่อเราต้องการหามุมแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็คลิกลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ยางลบนะครับลบในส่วนของตรงกลางนี้ทิ้งไปก่อน
ครับ
ครับ ใน
สักครู่
การที่เราจะดันตรงกลางออกนะอย่าให้มันเลยอย่างนี้นะฮะ อย่าให้มันเลยขอบขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะฮะให้ช่วงโค้งมันอยู่ภายในนะครับภายในบริเวณสีขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็ใช้ยางลบลบส่วนนี้ออก ส่วนนี้ออกอ้าวผ่านไหมฮะหลังจากที่ทำลักษณะแบบนี้ได้แล้วให้เราใช้เครื่องมือ orbit นะฮะ orbit บิดขวางมาลักษณะท่าอย่างนี้นะฮะ ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นให้เราใช้คำสั่ง follow me เหมือนที่เราทำแจกันนะครับอันดับแรกให้ใช้ลูกศรสีดำนะฮะ ให้ใช้ลูกศรสีดำเลือกพื้นผิวที่เราต้องการทำ follow me นะครับใช้ลูกศรสีดำเลือกพื้นผิวที่เราต้องการทำ follow me ก็คือด้านบนนี้นะฮะจะเป็นจุดไข่ปลาขึ้นนะครับหลังจากนั้นให้เราใช้เครื่องมือ follow me ที่เราทำแจกันนะครับ คลิกบริเวณตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับเราทำแค่มุมนี้มุมเดียวก็ได้นะฮะผมลบออก เราทำแค่มุมนี้มุมเดียวก็ได้นะครับให้ใช้ลูกศรสีดำเลือกพื้นผิวที่เราต้องการทำ follow me นะครับก็คือต้องด้านบนนี้เราต้องการทำ follow me ด้านบนนี้ ลูกศรสีดำคลิกปุ๊บจะขึ้นเม็ดไข่ปลาเห็นไหมหนูนะฮะหลังจากนั้นให้ใช้เครื่องมือ follow me ที่เราทำแจกันนะเครื่องมือ follow me คลิกบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้
ตรงเสี้ยวสามเหลี่ยม
นะครับคลิกปุ๊บ มันก็จะวิ่งของมันเอง
ตอนนี้ขอบโซฟามันยังไม่ smooth มันยังไม่เรียบเดี๋ยวอาจารย์นิดจะมาแนะนำวิธีการทำขอบโซฟาให้เรียบให้นวลสวยขึ้นฮะเชิญอาจารย์นิดฮะ
ตอนนี้เราจะเห็นว่าโซฟาเรายังมีสันอยู่เห็นไหมฮะตอนนี้เราจะเห็นโซฟาของเรามันก็ยังไม่ค่อย smooth อีกนะครับลบมุมไปแล้วก็ไม่ smooth อีกมันก็จะมีเป็นแบบแข็งๆลักษณะเป็นเส้นๆลักษณะแบบนี้นะครับทำไงฮะลบใช่ไหมฮะเราก็ต้องลบเส้นมันออกดูนะครับสมมติถ้าเราใช้ยางลบเนี่ย เรามาลบที่เส้นเลยปุ๊บเนี่ยดูนะฮะปุ๊บปรากฏว่าอะไร งานเราก็จะโบนะครับมันกลายเป็นว่าลบชิ้นงานชิ้นนี้ไปนะครับมันก็จะโบเห็นไส้ในมันเลยนะครับผมขออนุญาต Ctrl Z มาก่อนนะครับ ถ้าเราจะลบเส้นนี้ออกยังไงไม่ให้ผิวงานมันหายนะครับให้เรากด Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ กด Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างไว้แล้วใช้ยางลบลบได้เลยนะฮะลักษณะแบบนี้ เห็นไหมฮะมันก็จะดูเนียนตาขึ้น ลักษณะแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะยางลบลบออกให้หมดเลยในส่วนที่มัน โค้งๆพวกนี้ฮะลบออกให้หมดเลย นะกด Ctrl ค้างไว้ยางลบลบออกให้หมดเลยครับ
ต้องกด control นะฮะไม่กดไม่ได้นะฮะ
ครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะมันก็จะดู smooth มนขึ้นมาทันทีเลย ลบฝั่งนี้เสร็จก็หมุนนะฮะนักศึกษาหมุนเช็คดูนะครับตรงไหนไม่ได้ลบก็ใช้กด Ctrl แล้วลบดู นะครับ เหลือแต่ตรงพื้นก็ได้ครับตรงพื้นนี่เราไม่ต้องลบก็ได้นะครับตรงพื้นเนี่ย
การลบนะฮะมันจะทำให้เนื้อของวัสดุมันเชื่อมเข้าหากัน นะฮะแล้วก็ดู
มันจะไม่เป็นเหลี่ยมครับ
ไม่เป็นเหลี่ยมนะฮะ แต่ต้องระวังว่าสมมุติว่าถ้าเราจะเท เราจะเปลี่ยนผิววัสดุซึ่งลำดับต่อไปเราจะเปลี่ยนผิววัสดุฮะการมีเส้นเนี่ยมันจะช่วยแบ่งขอบเขตของวัสดุแต่พอไม่มีเส้นปุ๊บมันจะเทไปด้วยกันหมดเลยนะฮะ ดังนั้นสมมติว่าถ้าเรา
เหลือแค่เส้น3เส้นตรงนี้พอเพราะเราต้องการให้ตรงนี้มันเป็นหยักใช่ไหมฮะถ้าเราไปลบออกเดี๋ยวมันก็จะเป็นดูแบบ เละเทะแบบเหมือนโซฟาแบบบวมๆอะฮะเราก็ต้องเหลือเส้นนี้ไว้หน่อยนึงตรงไหนที่เราต้องการให้มันเป็นเหลี่ยมแล้วก็เหลือเส้นไว้นะครับ ตรงไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ลบออกนะครับหลังจากลบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนักศึกษาลองเลือกเทสีสินะครับเลือกเทสีสมมติว่าผมเลือก material ตัวนี้เอาเป็น carpet แล้วกันนักศึกษาเลือก carpet นะฮะสมมติว่าผมมาลายโซฟาผมมาลายนี้อ่ะ ผมมาลายนี้ไปเทดูสิฮะ เห็นไหมฮะแล้วลองพลิกหมุนดูเห็นไหมฮะ มันก็จะดูแบบไม่แข็งกระด้างนะครับตามเหลี่ยมตามอะไรไม่ดูเหมือนเป็นฟองน้ำมันก็จะมนนะครับหรือลองเลือกลายอื่นดูก็ได้ฮะลายอื่นเทดูอย่างเงี้ยฮะชัดเจนเห็นไหมครับมันก็จะดูแบบโค้งมนเห็นไหมฮะ มันจะดูไม่เป็นเหลี่ยมละ เอาเครื่องมือต่อมานะครับเราจะเรียนรู้ในเรื่องของการ copy วัตถุนะครับ copy วัตถุ สมมติว่าโซฟาเนี่ยเราต้องการหลายตัวนะครับ อย่างชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมฮะอย่างชั่วโมงที่แล้วเนี่ยถ้าเราต้องการ copy เนี่ย ลากคุมก่อนใช่ไหมฮะใช้เครื่องมือ move เคลื่อนย้ายได้ใช่ไหมฮะกด Ctrl ค้างไว้ ก็ จะเป็นการ copy วัตถุออกมานะฮะสมมติว่าผม copy มา1ชิ้นเนี่ย ผมปล่อยเมาส์นะปล่อยเมาส์ก่อนแล้วก็ปล่อย Ctrl ทีหลังนะได้มา1ชิ้นแล้วนะ สมมติว่าผมต้องการ4ชิ้นเนี่ยง่ายๆเลยครับ คูณ4ครับคูณก็คือ x 4 enter โอเคไหมฮะ
ในส่วน Component นะฮะจะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะไอคอนที่4นะ1 2 3 4นะ ก็เป็นWarehouse ขึ้นมานะที่จริงมันก็คือ Component นี่แหละนะฮะ ถ้าเราเลื่อนขึ้นมานะอันแรกก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของEntity นะ Outliner นะฮะ Instructor นะฮะแล้วก็ Component นี่อยู่ตรงนี้นะ Component ก็มี เริ่มต้นนะ Home นะฮะแล้วก็มีฝั่งขวาฮะมันอยู่ด้วยกันนี่แหละฮะแล้วก็ search เลยนะอยากได้อะไรฮะอยากได้ car chair นะเป็นภาษาอังกฤษนะพอค้นไปปั๊บนะฮะ enter นะฮะมันก็จะ ขึ้นมาเลยเยอะแยะมากมายนะนี่ตรงนี้นะ
อ่า <coughs>
เตียงมีตู้ต่างๆนะฮะ โอเคก็ง่ายไม่ซับซ้อนนะเลือกอันไหนก็จับวางลงไปได้เลยนะครับ ก็ดาวน์โหลด นะหรือ
ฮะ นิดก่อนสมมุติว่า สร้างสี่เหลี่ยมมานะครับ สมมติว่าผมเอาห้องขนาด5 คูณ 5 เมตรก็คือ500 500 enter ใช่ไหมฮะสมมุติว่าเราไปเอาหรือว่าชิ้นงานที่เราสร้างเองก็ได้ครับผมเอาเตียงมาก็ได้อะลากมาวางปุ๊บเนี่ย มาวางเตียงแล้วจะตัด วางตรงไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการพลิกด้านนะฮะ ถ้าเราต้องการพลิกด้านให้เราไปที่รูปหลังคาบ้านนะครับ ไปที่รูปหลังคาบ้านก็คือมองจากมุมสูงเห็นไหมฮะ มองจากมุมสูงพอมุมสูงปุ๊บใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับที่มีลูกศรชนกันนะครับชื่อ
เบรกนิดนึงนะเบรกนิดนึง
rotate ใช้เครื่องมือ rotate นะครับคือต้องเครื่องมือกลับสมมติว่าเราต้องการหันหัวไปทางนี้อย่างเงี้ยใช้เครื่องมือ rotate นะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกจุดหนึ่งนะครับปล่อยเมาส์นะครับมาคลิกอีกจุดหนึ่งคลิกอีกจุดหนึ่งปล่อยเมาส์นะครับแล้วก็สามารถที่จะหมุนได้จะกลับหัวกลับหางนะฮะบางคนจัดห้องจะเอาหันหัวเตียงฝั่งนี้หันหัวเตียงฝั่งนี้นี่ฮะเราสามารถที่จะหมุนได้ นะครับอย่างเงี้ยฮะพอได้ปุ๊บเราก็คลิกนะครับถ้าเราต้องการหมุนอีกแล้วก็ไปที่ rotate ใหม่นะครับคลิกจุดไหนก็ได้ครับจุดไหนก็ได้คลิกปล่อยนะครับคลิกปล่อยแล้วก็ปล่อยเมาส์มาคลิกจุดตรงข้ามกันแล้วเราสามารถที่จะหมุนได้ นะครับถ้าเราต้องการย้ายเตียงก็ไปที่เครื่องมือ move นะครับ คลิกลากลักษณะแบบนี้ นะฮะก็ move ไปได้ ครับ ลักษณะแบบนี้ฮะจะเอาเตียงไว้ตรงไหนก็ขยับเอาถ้าเราต้องการกลับหัวกลับหางแล้วก็ไปที่เครื่องมือ rotate คลิก แล้วก็มาคลิกแล้วก็หมุนเตียงได้ เนี่ยฮะต้องการย้ายอย่างเงี้ยครับ ประมาณอย่างนี้โอเคนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ใช้เครื่องมือ orbit คลิกมาเป็นหน้าปกติของเราอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะเราก็ได้เตียงมาละ
เนี่ยนะเวลาวางต้องดูระดับนิดนึงว่าวางเข้าไปแล้วเนี่ยให้ snap ลงไปที่พื้นนะฮะ
ไม่ให้มันจมลงนะครับ <laughs> ถ้าเราใช้เครื่องมือ
บางที ลอยฮะ
move ผิดแกนมันก็จะจมลงไปข้างล่างนะฮะไม่งั้นก็ลอยอยู่กลางอากาศนะฮะ เราก็ต้องดูดีๆ
โอเคนะฮะวันนี้ก็ได้เครื่องมือพอสมควรนะฮะ